Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับ อี พี ที่ แปดสิบหก กับการตกปลาหมายธรรมชาติณอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับวันนี้ไปที่แม่น้ำคู้ซอยสองเหมือนเดิมนะครับผมแต่วันนี้จะหาที่ลงใหม่นะครับ หนองปลาไหลมันค่อนข้างจะกว้างขวางพอสมควรนะครับ แล้วก็หาจุดลงไปเรื่อยๆนะครับปลาตรงไหนเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับผมส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยได้ดูร่องปลานะครับถึงไม่ค่อยได้ปลาเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ผมจะดูที่ว่างมากกว่านะครับผมอ่างหนองปลาไหลอ่างดอกกายมันกว้างก็จริงอยู่นะครับ แต่ที่ตก ค่อนข้างน้อยนะครับคนก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะสถานที่หลักๆตอนนี้ก็มีอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลกับอ่างเก็บน้ำดอกกายนะครับสองที่หลักๆดังนั้นตอนนี้โควิดก็ระบาดค่อนข้างเยอะนะครับ คนก็หยุดพัก ตกงานบ้างอะไรกันบ้างนะครับ ต้องขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม หาเช้ากินค่ำไปนะครับตก หยุดพักผ่อนสนุกๆไปนะครับผมได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาลองดู เหยื่อสูตรกับ ตุ้งติ้งไส้เดือนดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้จะได้ผลหรือเปล่านะครับดังนั้นทางนานา เอฟ ซี และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแต่ละท่านนะครับก็คอยแนะนำผมมานะครับว่าการตกปลาที่จะได้ปลาเนี่ยควรดูอะไรบ้างครับ จริงๆแล้วก็เข้าใจนะครับก็ต้องดูหลายๆอย่างครับ รวมๆกันไปนะแต่ส่วนใหญ่มัน ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าที่ลงก็ยังไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วนะครับถ้ายิ่งเลือกก็ยิ่งไม่ได้ตกนะครับดังนั้นการตกปลานะครับจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลาก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญสักเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะครับ สำหรับคนอื่นที่ทำมาหากินนี้ก็ต้องดูให้ดีนะไม่งั้นก็จะเสียเวลาทั้งวันนะครับแต่สำหรับผมนี้ได้ปลาหรือไม่ได้ได้ปลาก็ไม่เท่าไหร่นะครับถือว่าได้ พักผ่อนไปในตัวนะผมได้ก็ถือว่าได้ค่ากับข้าวนะครับ ไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นวันพักผ่อนนะครับผมยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมดูนะครับว่าจะลงร่องไหนนะครับปลาจะกินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยครับ กับ อี พี ที่ แปดสิบหก ครับ กับช่อง somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับ วันนี้มาซอยสองเช่นเคยนะครับ มาแถวต้นมะขามเทศนะครับ ยังไม่มีที่ลงเลยนะครับผม เดี๋ยวรอเหยื่อนานะมาส่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยดูอีกทีว่าจะลงหมายตรงไหนนะครับผม อ่า เอฟ ซี ทุกๆท่านโปรดกดติดตามกดรับชมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกับช่องเล็กๆ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ ตอนนี้ก็อยู่แถวๆต้นมะขามเทศนะครับ รอนานะเอาเหยื่อมาส่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูหมายกันนะครับผม ว่าคนเยอะแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะลงตรงจุดไหนนะครับผม อ่าดูสภาพบรรยากาศหมาย น้ำนิ่งๆนะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะลงตรงไหนนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ ตุ้งติ้งไส้เดือนนะครับ เหยื่อลำนะครับ เหยื่อสูตรนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะแห้วอีกหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมครับผม ครับผม ตอนนี้ได้ลงเบ็ดไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ลงไปเจ็ดคันนะครับผม ทั้งตุ้งติ้งไส้เดือนแล้วก็ลำ เหยื่อลำนะครับผม เดี๋ยวคอยไปรับชมนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ฝั่งนี้มาอีกแล้วครับ อือหือ ตะเพียนครับ ทางด้านโน้นน่าจะปลานิลนะครับ
แหลกวะแหลกวะ
อืม
ฮะพี่แหลกวะนี่
กินดีครับ
แหลกตะเพียนวะ
โอ้น่าจะมีไซส์โอ้ โหมีไซส์ครับ มีไซส์ครับ โอ้โห ไซส์โลนะครับ ไซส์นี้นะครับ ว้าว สุดยอดครับ ไซส์โลมาแล้วครับ มาอีกแล้วครับทางนี้ครับ อืม มาดูไซส์กันครับ โอ้โหตะเพียนอีกแล้วนะครับ ทางนี้มีแต่ตะเพียนครับ
ตะเพียนหน่อยครับ
ฟองตะเพียนครับวันนี้ นี่ปลากินอยู่นะครับ โอ้มาอีกแล้วครับตรงนี้ปลานิลครับ ขึ้นน้ำเลยนะครับ โอ้ สายสวยอยู่ครับ
โอ้ยดึงขึ้นรถดันเขาเลิกขึ้นนั่นเบิ่งกลางเพชรน่ะ
ขึ้นเลย โอ้โหไซส์เกือบโลนะครับตัวนี้นะครับ ทางเราไม่กินแล้วก็โอ้ทางนี้มาอีกแล้วครับปลา ช่างกินดีจริงๆนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะเหยื่อหรือร่องปลานะครับ อืม ไซส์ใหญ่พอสมควรนะครับผม มาดูทางเราบ้างครับยังเงียบอยู่เลยนะครับ มาอีกแล้วครับทางนี้ครับอืม ติดติดกันเลยนะครับ ยอดจังเลย ทางเราไม่กินเลยนะครับปลา โอ้โห ตะเพียนนะครับผม ปลาอะไรครับ ตะเพียนนะครับผม อืม ปลาตะเพียนนะครับ โอ้โห วันนี้อากาศดีนะครับวันนี้ ไม่ร้อนเท่าไหร่ลมก็ไม่แรงนะครับวันนี้ แต่ไม่ค่อยกินเลยนะครับ ถึงไม่ข้าวเลยนะครับ จะโดเปล่า
ขึ้นไปแสดงให้เพื่อนเนี่ยมันตักนั่นน่ะ ปลาเพิ่นรุดเนี่ย ไอ้หนา
ตัวปลาอะไร อ๋อปลานิลครับปลานิล โอ้ฝั่งนู้นได้ปลาอีกแล้วครับผม กินดีครับ อ๋อตัวสวยเลยนะครับ
ตะเพียนก็มาเลย
โอ้ตัวแรกเลยล่ะ โอ้โห มาแล้วครับตัวแรกครับ ตายแล้ว ทั้งวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แทบจะหลับ เออ นี่ก็ต่อสองครั้งแล้วครับ ไม่ดึงครับ
ไม่ต้องไปนั่งใกล้นั่งตรงเนี้ยแล้วดูปลายมัน ถอยหลังไปอีก เบสข้างปลายมันขยับกระดึบกระดึบไปก่อนนะ ขยับขยับหาเบี้ยก่อน เบสโดนเสาหรือเปล่า เบสได้โดนเสาไหมคะ เนี่ยนี่วันเดี๋ยวมีวันให้แล้วให้มันมุด ไม่นี่วันเดี๋ยวนี่วันให้แล้วให้มันมุด ให้มันมุด ให้ ให้คันนี้ให้คันนี้คันนี้